น้ำมันอเนกประสงค์สเปซโปรเทคออยล์สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
เข้ามาถึงช่วงสุดท้ายของ Motoring onair แล้วนะครับ guru Motoring วันนี้เนี่ยคุณเจจะพาเราไปพูดคุย แล้วก็ไปสัมผัสในประเด็นของการจะเข้าถึง big bike เนี่ยจะเข้าถึงได้อย่างไร แล้วเราก็จะมีตัวช่วยอะไรอย่างไรบ้าง ซึ่งเป็นโอกาสดีจริงๆนะครับคุณเจธีรวัฒน์เนี่ยมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับท่านประธานบริหารของ ลิสซิ่ง กสิกรไทย
ครับ
ในประเด็นนี้มานะครับก็คือคุณทวีธีระสุนทรวงศ์ ท่านเป็นประธานบริหารของ ลิสซิ่ง กสิกรไทยอยู่นะครับท่านจะว่าอย่างไรแล้วก็จะมีตัวช่วยให้เราเข้าถึง big bike ได้อย่างไรเนี่ยไปติดตามชมกันครับ
ครับอันดับแรกครับพี่วีสำหรับภาพรวมรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่หรือ big bike เนี่ยที่มันเติบโตขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าส่วนหนึ่งก็คือมาจากสถาบันทางการเงินเนี่ยเข้ามา อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้ามากขึ้น
ใช่ครับ
ตอนนี้ครับเจอยากทราบว่าสัดส่วนของลูกค้าที่ซื้อรถ big bike ครับพี่วี สัดส่วนเป็นยังไงครับระหว่างซื้อเงินสดกับเงินผ่อน
สัดส่วนเนี่ยครึ่งครึ่งเลยนะ ไม่น่าเชื่อ จริงๆต้องบอกว่าจริงๆ
ครับ
big bike เนี่ยถ้าเรามองกันไม่ต่างอะไรกับของเล่น
อืม
นะเป็นไลฟ์สไตล์สำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งไม่ได้รับผลกระทบจากสภาวะเศรษฐกิจเลย
ครับ
นะฮะเพราะว่าคนกลุ่มนี้ก็คือมีเงินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาสามารถซื้อสดได้เลย
ครับ
กลุ่มคนที่2เนี่ย 50%ดูว่าเยอะทำไมถึงยังต้องมาผ่อนอยู่ หลายๆคนต้องบอกอย่างนี้ว่าหลายๆคนเป็นนักธุรกิจ ทำธุรกิจประกอบการเป็น SME
เป็นเจ้าของธุรกิจเอง
เป็นเจ้าของธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีเงินที่ต้องเอาไปหมุนอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยดอกเบี้ยมันไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถซื้อเอามาเป็นใช้ในชีวิตประจำวันในชีวิตส่วนตัวของเขาช่วงวันเสาร์อาทิตย์ของเขาก็ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสัดส่วนมันก็เลยจะออกมาประมาณ
ครับ อืม
50-50 นะครับ
ครับ แล้วในส่วนของการเติบโตล่ะครับเพราะเห็นว่าตลาดรวม big bike เนี่ยค่อนข้างที่จะโตมากทีเดียวเมื่อเทียบกับปีก่อน
ครับ
แล้วในส่วนของลูกค้า leasing เองครับ
โตขึ้นประมาณ 14% นะครับสอดคล้องกับการเจริญเติบโตของตลาด big bike เลยนะครับเพราะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาด
อืม
big bike เริ่มมีหลายค่าย
ครับ
นะฮะเริ่มเข้ามาทำตลาดกันมากขึ้นนะครับอย่างปีนี้ในงานก็เห็นได้ชัดว่า Harley Davidson จากสิงคโปร์มาเองเลย
ใช่ครับ
ก็แสดงว่าเขาเห็นแล้วล่ะตลาดนี้เริ่มเกิดในประเทศไทยแล้วล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ segment นี้มันเป็น segment ที่ยังเจริญเติบโตได้อยู่ถึงแม้สภาวะเศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการทำโปรโมชั่น
ครับ
นะมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะจากค่ายต่างๆซึ่งเดิมเนี่ยการทำตลาด big bike ในประเทศไทยก็คือแค่ขายนะฮะแล้วลูกค้าก็ออกไปขี่แต่ปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีอีเวนต์นะฮะเริ่มมีแคมเปญเริ่มมีการจัดการแข่งขันเรื่องดอกเบี้ยนะจากสถาบันการเงินต่างๆเริ่มมีการแจกแลกของแถมต่างๆมากขึ้นนะเริ่มมีเอารถรุ่นใหม่ๆโมเดลสวยๆเอาเข้ามาให้คนในประเทศไทยดูมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันเป็นการกระตุ้นตลาด
ครับ
big bike ภาพรวมเลยทีเดียว
พูดถึงลูกค้าเราเอง
ครับ
ตอนนี้มีแบรนด์อะไรบ้างครับที่เข้ามาใช้บริการกับ k-leasing
จริงๆ k-leasing เป็นผู้นำที่ทำเรื่องตลาด big bike มาเป็นคนแรกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
relationship ความสัมพันธ์เราเนี่ยกับทางทุกๆค่ายเนี่ยเรียกว่าดีหมดนะฮะ Triumph Ducati Honda นะครับ Harley จริงๆเรารู้จักหมดนะครับก็คือขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละแบรนด์มากกว่าในการที่จะเข้ามาทำการตลาดอย่างจริงจัง
ครับ
ร่วมกับบริษัท Leasing หรือเปล่าจริงๆเพราะว่ากสิกรไทยเองเนี่ยเรามีพื้นฐานของลูกค้าเยอะอยู่แล้วนะฮะอันที่2เนี่ยเรามีกิจกรรมทางการตลาดร่วมกับธนาคารเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นตรงนี้เนี่ยคือถ้าเราได้ทำงานร่วมกับค่ายรถบิ๊กไบค์
อืม ครับ คือว่าง่ายก็คือทุกค่ายนั่นแหละ
ใช่เอามาจับมือร่วมกันเนี่ยผมเชื่อว่าเราคิดอะไรกันได้อีกเยอะเลยเพราะลำพังเนี่ย leasing เองเนี่ยมันคิดได้แต่ถ้าไม่มีแบรนด์ของออกมามันก็ไปต่อมันยากแต่ถ้าเราจับมือทำงานร่วมกันมันไปได้อีกเยอะเลยครับ
ครับ ในส่วนของลูกค้าเองเนี่ยถ้าอยากจะจับจองหรือเป็นเจ้าของบิ๊กไบค์เนี่ยครับ
ครับ
เขาต้องรู้ตัวเองแล้วประเมินตัวเองแล้ว ขั้นแรกครับเขาต้องมีรายได้ไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ถึงจะมาเป็นลูกค้าเราได้
คือจริงๆถ้ามาตรฐานของการขอกู้แล้วกันนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นพนักงาน
ครับ
ควรจะต้องมีรายได้อย่างน้อยๆนะฮะเดือนละ 15,000 บาทขึ้นไป
15,000 บาทขั้นต่ำ
15,000 บาทขั้นต่ำนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับแบรนด์ที่ไปซื้ออีกนะฮะถ้าซื้อ
ครับ
Harley Davidson 15,000 คงจะซื้อไม่ได้
ครับ
นะครับแล้วก็มีรายละเอียดอื่นๆอีกนะฮะถ้าเป็นผู้ประกอบการก็ต้องดู cash flow นะฮะดูผลประกอบการการดำเนินงานของบริษัทว่ามีสามารถมีศักยภาพในการผ่อนชำระต่อเดือนหรือเปล่าเพราะว่าแบรนด์ Big Bike เนี่ยสมมติว่าเราตีรถคันละประมาณ 4-5 แสน 5 แสนนะครับเราดาว
ครับ
25%
ขั้นต่ำต้องดาวเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 25% เฉลี่ยแล้วกันนะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นกับบางแบรนด์บางค่ายบางจังหวะที่อาจจะมีการดาวน์ลดดาวน์เพิ่มแจกของแถมเพราะฉะนั้นอาจจะมีอะไรละเอียดที่แตกต่างกันไป
เฉลี่ย แต่ยืนพื้นอยู่ประมาณนี้
ประมาณ 25% นะครับ 25% เราก็ตีว่าสักประมาณ 50,000 นะครับประมาณ
ครับ
50,000 บาทเพราะฉะนั้นที่เหลือว่าอยู่ประมาณ 450,000 จัด นะฮะไฟแนนซ์กับบริษัทเพราะฉะนั้นนี่ก็คือก็ผ่อนต่อเดือนเดือนประมาณ 6,000 บาท นะครับก็อย่าไปเกิ
อย่าไปเกิน
นครึ่งหนึ่งของรายได้ของตัวเองแล้วกันเอาสบายๆนะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะหลายๆคนก็ต้องมีทั้งผ่อนรถเก๋งอยู่ด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับหลายๆคนมีการผ่อนบ้านนะครับแล้วมีค่าใช้จ่ายบัตรเครดิตอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าเราขับบิ๊กไบค์อย่างสบายใจนะฮะเพราะว่าการขับบิ๊กไบค์มันอันตราย
ครับ
นะฮะถ้ามีภาระหนี้เยอะเดี๋ยวจะไปเครียดนะเพราะฉะนั้นเอาเท่าให้สบายๆดีกว่า
ก็ส่วนว่าจะมากน้อยต่อเดือนเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาด้วย
ระยะเวลาส่วนใหญ่ก็จะเป็น standard อยู่แล้วซึ่งก็เราก็หาได้ทั่วไปคล้ายๆรถ
สูงสุดเท่าไหร่ครับ
สูงสุดก็ประมาณ48ประมาณแถวๆนั้น
48 เดือน
ครับผม
4 ปี
4 ปีประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเรามากกว่านะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับรถที่เราเลือกนะครับว่ารถนั้นราคาเท่าไหร่นะฮะ
ครับ
300,000 400,000หรือจะเป็นล้านนะก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตรงนั้นว่าเราเลือกอะไร
ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยเองอะครับพี่วีของ
ครับ
Big Bike นี่เกณฑ์ ทั่วๆไปในตลาดเขาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ 4% กว่าๆ
4% กว่า
4% กว่าๆก็จะถูกกว่ารถมอเตอร์ไซค์เล็ก นะครับแต่ก็อาจจะแพงกว่ารถเก๋งนะก็มันอยู่จัดอยู่ประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นในเป็นบางจังหวะเป็นบางช่วง
ๆครับ
อย่างกรณีของในงานเนี่ยถ้าเรามีโปรโมชั่นร่วมกับ บริษัทรถบิ๊กไบค์ต่างๆ ที่มี support กันมา support กันมา เพราะฉะนั้นอาจจะมีบางกรณีที่เราลดราคาได้มากกว่านั้น
อื
นะครับก็เดี๋ยวต้องมาดูเป็นดีลๆไป
ม อืม
นะครับ
ช่วงต้นที่บอกว่าการเติบโตเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาเนี่ย 14% อย่างนี้แสดงว่าการแข่งขันในตลาดของ ไฟแนนซ์เองเนี่ยค่อนข้างสูง
ก็สูงเช่นเดียวกันใช่ไหมเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะว่าตลาดรถเล็กวันนี้ก็ค่อนข้างซึมพอสมควรนะรถเก๋งเล็กนะอาจจะมีโตบ้างในส่วนของตัว
ครับ ใช่ครับ
รถระดับ2-3 ล้าน up อันนั้นยังพอไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆค่าย leasing ก็มามุ่งหา segment ในการทำการตลาดนะฮะ big bike มันคือกลุ่ม segment ที่ยังพอเจริญเติบโตได้นะทุกค่ายก็เข้ามาลุยกันอยู่ตรงนี้
ที่อยู่นอกเหนือภาวะเศรษฐกิจด้วย
ใช่ฮะเพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนบ้านหลังที่2นะฮะมันคือรถคันที่2อ่ะพูดอย่างนี้
ครับ
นะมันใช้เพื่อแสดงตัวตนของตัวเองเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเองครับผม
การแข่งขันสูงแบบนี้ครับพี่วีเรามีอะไรพิเศษมอบให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการกับเรา
คือจริงๆ ถ้าตอนนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นสำหรับในงานนะครับ ก็คือว่าถ้า
ครับ
มาทำเข้าซื้อกับ leasing กสิกรไทยในงานเนี่ยตอนนี้เนี่ยกับลูกค้าเนี่ยเรามีดอกเบี้ยพิเศษ ซึ่งอยู่กับ รถที่ท่านไปซื้อนะครับก็เดี๋ยวอันนั้นไปดูกัน แต่คิดว่าพิเศษกว่าตลาดแน่นอนนะครับอันที่
ครับ
2 ก็คือว่าตอนนี้เรามีแจกกล้องติดหน้ารถ
อืม
แต่อันนี้จะเป็นกล้องที่ติดหน้ารถยนต์นะครับยังไม่ได้ติดที่ของอุปกรณ์ของ
ครับ
Big Bike เราก็จะแจกให้กับลูกค้าทุกรายที่เดินเข้ามาใช้บริการกับ leasing กสิกรไทย
เฉพาะในงานมอเตอร์โชว์นี้
เฉพาะในงานมอเตอร์โชว์แต่ว่าในระยะเวลาช่วงระยะเวลามอเตอร์โชว์นี้แต่จะซื้อที่ไหนก็ได้ในประเทศนี้เลยนะทั้งหมดนะครับแต่จะไปเฉพาะช่วงเวลานี้เท่านั้น
อ๋อครับ
นะครับ
นอกเหนือจากนี้นะครับเห็นได้ข่าวว่าช่วงต้นปีเพิ่งมีจัดทริป
ครับ
รายละเอียดตรงนี้เป็นยังไงครับพี่วี
จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นการริเริ่มของกสิกร leasing นะฮะซึ่งทำร่วมกับค่ายรถนะฮะตอนนี้เนี่ยเรามีการจัดทริปร่วมกับสองค่ายบิ๊กไบค์ใหญ่นะก็คือ
ครับ
Triumph แล้วก็ ดูคติ
ดูคติครับ
นะฮะสองค่ายใหญ่ก็เป็น2ค่ายหลักที่ทำกิจกรรมการทางการตลาดพอสมควรนะครับก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็หลายๆค่ายอย่างที่เรารู้กันก็คือไม่เคยทำปีนี้ก็เราจัดนะฮะเมื่อทริปแรกไปกับดูคติเราไปที่หัวหิน
ครับ
นะครับทริปที่2 Triumph เราไปที่เขาใหญ่นะครับก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าพอสมควรเพราะว่าทริปเนี่ยเราดูแลเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็มีการอำนวยความสะดวกนะฮะมีรถนำทาง ทำให้ทุกคนมั่นใจได้ว่าการออกทัวร์ร่วมกับ Leasing กสิกรไทยเนี่ยปลอดภัยและได้เรียนรู้ทักษะการขับขี่อย่างถูกต้อง
อืมครับ
นะครับไม่ใช่เราว่าซื้อมีเงินก็ซื้อแล้วขับออกไปเลยนะครับเพราะมันมีอันตรายของมันพอสมควร แล้วก็จุดนี้เองเนี่ยมันเป็นจุดที่เราตอบสนองให้กับลูกค้าด้วยที่เป็นลูกค้าของ Leasing กสิกรไทย
ครับ
นะนอกเหนือจากได้ผลิตภัณฑ์ทางการเงินได้ดีได้รถที่ดีแล้ว ยังได้ประสบการณ์ดีๆออกไปด้วยนะครับก็เราทำหลายด้านนะครับ
กิจกรรม ดีๆที่ว่าเนี่ยครับลูกค้าที่เข้ามาร่วม2ครั้งที่ผ่านมานี่มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างไหมครับ
ค่าใช้จ่ายไม่มีเลยนะครับ อันนี้เรา support
ครับ
ลิสซิ่งกสิกรไทย support ทั้งหมดเลย 100%นะครับ เราอาจจะเชิญลูกค้าได้ไม่ทุกรายนะครับ
ครับ
เราก็ random มาบางส่วนที่เราจัดได้อยู่ในทริปที่เราสามารถที่จะควบคุมความปลอดภัย ดูแลอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าได้ แล้วก็ฝึกสอนทักษะการขับขี่ในระยะประมาณ 200 โลนะครับ ให้ทุกคนที่มีความคุ้นเคยกับรถมากขึ้น ได้คุ้นเคยกับถนนในเมืองไทย แล้วรู้ทักษะการขับอย่างปลอดภัย
ครับ
เพราะว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปผมเชื่อว่าคนจะสนใจมาหัดขับ รถ big bike กันมากขึ้น เพราะฉะนั้นความสนใจเรื่องนี้แล้วก็ทักษะในการขับจำเป็นต้องมีจริง ๆนะครับ ก็เราหวังว่าตรงนี้มันจะกระตุ้นตลาด big bike ในอนาคตให้ช่วยกันโตขึ้นต่อไป
ครับ แล้วนอกจาก กิจกรรมดีๆอันนี้ ยังมีอันอื่นที่จะตามมาในอนาคตไหมครับพี่วี
ครับผมก็จริงๆเรายังมีกิจกรรมที่เราคิดไว้นะครับ
ครับ
เกี่ยวกับตลาด big bike อีกเยอะพอสมควร เราเองคงไม่ได้สามารถทำงานคนเดียวได้ เราทำงานร่วมกับค่ายรถ เราทำงานร่วมกับองค์กร เราทำงานร่วมกับสื่อ
ครับ
นะครับในการที่จะพัฒนาตลาดนี้นะฮะเพราะว่าในต่างประเทศแล้วเนี่ยตลาด big bike เป็นตลาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับและมันเป็นไลฟ์สไตล์ที่สามารถขับขี่ท่องเที่ยวในวันเสาร์อาทิตย์ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถปูพรมและเพื่อพัฒนาระบบการขับขี่โครงสร้างพื้นฐานของประเทศเราให้รองรับเรื่องพวกนี้ ผมเชื่อว่าในอนาคตเราจะทำเรื่องนี้ได้อีกเยอะ แต่อย่างภายในปีนี้เองเนี่ยเราก็มีทริปลักษณะแบบนี้ที่จะจัดกันต่อไปอีกนะครับให้กับลูกค้า
อ๋อเร็วๆนี้ภายในปีนี้
leasing กสิกรไทยใช่อาจจะไปไกลถึงข้ามประเทศหรือเปล่ากำลังดูกันอยู่นะครับว่า
อืมครับ
ดูตรงนี้เนี่ยเราคิดถึงเรื่องแรกคือความปลอดภัยนะฮะเราไม่ได้คิดแค่ความสนุกสนานสนุกสนานนี่ขับ big bike ยังไงมาแน่
ครับ
นะครับแต่ว่าเราต้องดูถึงความปลอดภัยของลูกค้าเราที่เราพาทัวร์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจัดเราดูแล้วปลอดภัยเราจัดแน่นอนนะแล้วเราอยากให้ทุกคนมีประสบการณ์ร่วมกัน
ครับผม
มีประสบการณ์ที่มันสนุกสนานร่วมกันแบบนี้ ครับผม
โอเคครับยังไงก็วันนี้ขอบคุณพี่วีมากนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณเจนะครับที่พาเราไปเกาะติดนะฮะกับ Leasing กสิกรไทย แล้วก็พูดคุยกับคุณทวีมานะครับซึ่งท่านก็เป็นประธานกรรมการบริหารของ Leasing กสิกรไทยอยู่ฮะก็เรียกได้ว่าเอาละเดี๋ยวเราก็จะมีตัวช่วย
ครับ
ที่เข้าถึง Big Bike ได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับก็เป็นการเปิดโอกาสนะครับให้กับทุกๆ
ครับ
คนสามารถที่จะ มีรถแล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงความมันในอารมณ์แบบนี้ได้เหมือนกัน
แต่ก็ไม่สนับสนุนให้เป็นหนี้นะฮะก็
<laughs>
ดูให้มันพอเหมาะพอควรนะฮะคุยกับภรรยาที่บ้านนี่เรียบร้อยด้วยนะฮะอันนี้สำคัญ
อ๋อเหรอ <laughs> ต้องดูแล
ก่อนคุณจะเอาเอกสารอะไรไปยื่นไฟแนนซ์เนี่ยไปขอดูว่าผ่านไหมเครดิตบูโรคุยกับภรรยาก่อนนะ
อ๋อฮะ
ให้รู้เรื่องก่อน
ใช่ไหมฮะต้องจัดการดูแลตัวเองไฟแนนซ์ที่บ้านตัวเองเป็นยังไงนะไฟเขียวหรือยังนะฮะ
ใช่ เพราะด่านแรกนี่ไม่ผ่านก็จบแล้วฮะไม่ต้องไปยื่นไฟแนนซ์แล้ว
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ ไม่ได้ <laughs> ต้องไปยื่นด่านแรกให้ผ่านก่อนนะเราถึงจะไปคุยกับ
ครับ
leasing ต่างๆ เอาล่ะก็คือเนื้อหาสาระต่างๆนะครับที่ Motoring on Air นำมาฝากกันในสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามรายการรวมถึงติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับใน
ครับ
Facebook ของเรา โดยเข้าไปที่ facebook.com นะครับ /motoringonair หรือว่าถ้าหาไม่เจอจริงๆ ก็ใช้คำค้นหาก็ได้นะครับในช่อง Search ก็ค้นหาคำว่า motoring on air รวมถึงรับชมรายการย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็ไปติดตามรับชมกันใน youtube.com ที่ใช้ช่องทางว่า ASTV Manager Video นั่นเองครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ
ครับ
ผมรณชาติพร้อมกับคุณโก้กรกิจและทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ